ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ตุลาจะสยองไหมส่องโปรแกรมเอริค เทน ฮากนำแมนยูเตะ 6 นัด หวด 6 นัดใน 3 รายการเปิดโปรแกรมเตะแมนยูเดือนตุลาคม หลังเอริค เทน ฮากกำลังเก้าอี้ร้อนเป็นไฟ มีเจอทั้งแอสตันวิลล่าและเฟเนบาเช่ของโชเซ่มูรินโญ่ เอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งกุนซือพรีเมียร์ลีกรายแรกที่จะโดนไล่ออกในฤดูกาลนี้หลังนำทีมพ่ายท็อตแนมฮอสเปอร์เละ 0-3 คารังโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 29 กันยายนที่ผ่านมารายงานระบุว่าบอร์ดบริหารปีศาจแดงจะยังให้โอกาสเทนฮากคุมทีมใน 2 เกมต่อไปที่จะเยือน FC ปอร์โตศึกยูโรปาลีกรอบลีกเฟสวันพฤหัสบดีที่ 3 ตุลาคมและแอสตันวิลล่าในลีกวันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคมนี้ก่อนประเมินผลงานอีกที ในเวลานี้แมนยูหล่นไปอยู่อันดับ 13 ของตารางพรีเมียร์ลีกแล้วและในเดือนตุลาคมมีโปรแกรมลงเล่น 3 รายการ 6 นัดดังนี้ 3 ตุลาคมพบปอร์โตรายการเยือนยูโรปาลีก 6 ตุลาคมพบแอสตันวิลล่ารายการเยือนพรีเมียร์ลีก 19 ตุลาคมพบเบรนท์ฟอร์ดรายการเหย้าพรีเมียร์ลีก 24 ตุลาคมพบเฟเนบาเช่รายการเยือนยูโรปาลีก 27 ตุลาคมพบเวสต์แฮมรายการเยือนพรีเมียร์ลีก 30 ตุลาคมพบเลสเตอร์รายการเหย้าคาราบาวครับ ผีอุทธรณ์สำเร็จยกเลิกใบแดงบรูโน่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบความสำเร็จในการยื่นอุทธรณ์ใบแดงที่บรูโน่แฟร์นันด์ได้รับในเกมพ่ายต่อท็อตแนมฮอสเปอร์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมากลายเป็นจังหวะสำคัญของเกมเมื่อบรูโน่โดนไล่ออกหลังเข้าสกัดเจมส์แมดิสัน โดยที่คริสคาวานาฟกรรมการในเกมดังกล่าวมองว่าเป็นการฟาวล์รุนแรงและแจกใบแดงทันทีอย่างไรก็ตามจากภาพช้าแสดงให้เห็นว่าจังหวะสกัดของบรูโน่นั้นไม่ได้เปิดปุ่มสตั๊ดโดนหัวเข่าของเมดิสันเลยและจังหวะลื่นมีส่วนทำให้การเข้าสกัดดูรุนแรงกว่าที่ควรเพลย์เมเกอร์ชาวโปรตุเกสยังเผยว่าตัวเขากับเมดิสันต่างเห็นพ้องแบบเดียวกันว่าไม่ควรเป็นใบแดงและการตัดสินของคาวานาฟมาพร้อมกับเสียงวิจารณ์อย่างหนักปีศาจแดงตัดสินใจยื่นอุทธรณ์ใบแดงดังกล่าวและก็ประสบความสำเร็จบรูโน่จะไม่ต้องติดโทษแบนเป็นเวลา 3 นัดแล้วนั่นหมายความว่ากัปตันทีมของพวกเขาจะพร้อมสำหรับการลงสนามในเกมเจอแอสตันวิลล่าสุดสัปดาห์นี้ต่อด้วยการพบกับเบรนท์ฟอร์ดและเวสต์แฮมยูไนเต็ด ชะตามิอาจเลี่ยงแข้งผีคาด ETH จ่อโดนเด้งเดลิเมลสื่อเมืองผู้ดีพาดหัวข่าวบรรดานักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดว่าเอริค เทน ฮากกุนซือน่าจะโดนตะเพิดออกจากตำแหน่งในอีกไม่นานนี้ โค้ชชาวดัตช์อยู่ภายใต้ความกดดันอีกครั้งหลังพ่ายท็อตแนมฮอสเปอร์คาบ้าน 0-3 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมารายงานออกมาก่อนหน้านี้ว่าบอร์ดบริหารยังคงสนับสนุนให้เทนฮากอยู่ในตำแหน่งต่อไประหว่างเกมพบ FC ปอร์โตศึกยูโรปาลีกวันพฤหัสบดีและแอสตันวิลล่าเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้กระนั้นเดลี่เมลอ้างว่าตอนนี้ลูกทัพของเทนฮากคาดกันแล้วว่าเจ้านายของพวกเขาคงโดนแจกซองขาวในอีกไม่นานแม้เจ้าตัวยังได้รับการสนับสนุนภายในห้องแต่งตัวมีการระบุอีกว่าบรรดานักเตะเริ่มมีความรู้สึกที่ว่าเทนฮากอาจไม่สามารถหยุดยั้งความเสื่อมถอยและการเปลี่ยนแปลงคือสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง สื่อคาดเฮียรุดเปิดกว้างเสียบเทนฮากนักข่าวแดนกังหันเชื่อว่ารุดฟานิสเตอรอยเปิดกว้างพร้อมรับไม้ต่อจากเอริค เทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เฮียรุดมีชื่อเป็นหนึ่งในตัวเต็งรับงานที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหากบอร์ดบริหารตัดสินใจปลดเทนฮากออกจากตำแหน่งเพราะผลงานไม่เข้าเป้าวาเลนติน ดิเซนนักข่าวชาวดัตช์เผยว่าฟานิสเตอรอยจะเปิดกว้างสำหรับการเข้ามารับตำแหน่งทันทีหากมีการเปลี่ยนแปลงผมคิดว่านิสเตอรอยเปิดกว้างกับเรื่องนี้และมันมีโอกาสเพราะแคนดิเดตในฝันไม่มีเลยนะ ฟานิสเตอรอยมาจากสโมสรและรับการยอมรับอย่างดีจากนักเตะเป็นคนที่เคยเล่นฟุตบอลระดับท็อปรวมถึงที่ยูไนเต็ดด้วย อดีตโค้ชแฉผีมีคนไม่ตั้งใจซ้อมเทนฮากขาด passion เบนนี่แมคคาที่อดีตสตาฟโค้ชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวิจารณ์เอริค เทนฮากเจ้านายเก่ามีแท็กติกระดับท็อปแต่จุดอ่อนคือขาด passion และไฟนักสู้พร้อมแฉนักเตะบางคนไม่ทุ่มเทเต็มที่ในการฝึกซ้อมแมคคาที่อดีตกองหน้าทีมชาติแอฟริกาใต้เข้ารับงานที่ปีศาจแดงภายใต้เทนฮากเมื่อ2ปีก่อนกระทั่งซัมเมอร์ที่ผ่านมาอำลาทีมเพราะต้องการโอกาสก้าวขึ้นเป็นผู้จัดการ แมนยูไนเต็ดเริ่มต้นซีซั่นใหม่ผลงานยังน่าผิดหวังล่าสุดพ่ายท็อตแนมฮอสเปอร์คาบ้าน 3-0 จมอันดับ 13 จากพรีเมียร์ลีก 6 นัดแรกและแมคคาที่สัมภาษณ์สื่อถูกถามสาเหตุในด้านแท็กติกผมรู้สึกว่าเอริกอยู่ในระดับท็อปแต่เขาค่อนข้างขาดไฟนักสู้และ passion นั่นคือจุดที่ผมกับเขาแตกต่างกันอดีตดาวเตะแบล็กเบิร์นให้คำตอบในโลกฟุตบอลสมัยใหม่ผมเชื่อว่าเหล่าผู้เล่นต้องการเห็น passion จากเฮดโค้ชมากขึ้นเขาจำเป็นต้องรู้สึกว่าเฮดโค้ชพร้อมจะต่อสู้เคียงข้าง ผมเชื่อมั่นในความคิดตัวเองอย่างมากและสื่อสารมันกับเฮดโค้ชอยู่ตลอดซึ่งเป็นเรื่องปกติแต่ที่ยูไนเต็ดมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะเอริกมีอำนาจตัดสินใจขั้นสุดท้ายเสมอบทสัมภาษณ์เดียวกันแมคคาที่ยังเปิดเผยมีผู้เล่นบางคนของอดีตต้นสังกัดไม่ได้ทุ่มสมาธิให้กับการฝึกซ้อมอย่างเต็มที่หากผู้เล่นบางคนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีทัศนคติแบบบรูโน่ แฟร์นันด์และดิโก้ ดาโลแล้วพวกเขาจะสามารถเก็บผลการแข่งขันได้ง่ายกว่านี้บรูโน่กับดิโก้ลงฝึกซ้อมด้วยความตั้งใจจนน่าทึ่งทั้งคู่ทุ่มเททุกอย่างแต่มีบางคนไม่ทำแบบนั้นทำให้พัฒนาการของทีมโดนจำกัดผู้เล่นบางคนไม่ได้ลงฝึกซ้อมด้วยความสามารถเต็มที่แม้แต่ในการแข่งจริงข้อมูลยังแสดงให้เห็นว่ามีบางคนโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองในขณะที่บางคนต่ำกว่ามาตรฐาน อยู่หรือไปยอร์กฟันธง2นัดหน้าชี้ชะตา ETH แต่ว่ายอร์กอดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าตอนนี้เอริค เทน ฮากเหลือเวลาในการรักษาเก้าอี้อีกเพียง2นัดเท่านั้น ปีศาจแดงจะลงสนามพบกับ FC ปอร์โตในศึกยูโรปาลีกวันพฤหัสบดีนี้ก่อนไปเยือนแอสตันวิลล่าในเกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ยอร์กกล่าวว่าผมคิดว่าวิลล่าจะมีความมั่นอกมั่นใจเหลือล้นนี่อาจเป็นปัจจัยตัดสินสำหรับเอริค เทน ฮากด้วยผมคิดว่าในตอนนี้ถึงคราวที่เทนฮากไม่สามารถแพ้ได้แล้วสิ่งที่ทำให้วอกแวกน่าจะเป็นการที่เราเจอปอร์โตในเกมยูโรปาลีกจากนั้นความสนใจก็จะกลับมาที่พรีเมียร์ลีกอย่างรวดเร็ว และมันมาพร้อมกับการสอบอย่างละเอียดหลังจากแพ้เละกับท็อตแนมวิลล่าพาร์คไม่ใช่สนามที่ง่ายที่สุดที่จะไปเอาผลการแข่งขันและผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะตั้งตารอเกมนี้สัปดาห์นี้อาจลงเอยด้วยความเลวร้ายอย่างยิ่งหากเขาไม่สามารถทำให้ลูกทีมกลับมาทำในสิ่งที่ถูกที่ควรในแง่ของการขุดสโมสรขึ้นมาจากหลุมที่พวกเขาขุดให้กับตัวเอง มันสำคัญมากนะผมคิดว่านี่อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ปังก็แป๊กสำหรับเขาพูดตรงๆเลย สื่อเผยป่าแนะผีตั้งอัลเลกรีเสียบเทนฮากรายงานจากอิตาลีเปิดเผยว่าเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันตำนานผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความเห็นว่าแม็กซ์อัลเลกรีเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดในการเข้ามาแทนที่เอริค เทนฮากผีแดงกำลังอยู่ในช่วงวิกฤตหลังจากผลงานย่ำแย่มาหลายนัด โดย 2 นัดหลังสุดเสมอทเวนเต้ 1-1 ในยูโรปาลีกและแพ้สเปอร์ 0-3 คาบ้านตัวเองในพรีเมียร์ลีกหากพวกเขาแพ้ปอร์โต้ในวันพฤหัสบดีนี้และแพ้ต่อแอสตันวิลล่าในสุดสัปดาห์กุนซือชาวดัตช์ก็มีโอกาสที่จะถูกไล่ออกในช่วงเบรกทีมชาติแหล่งข่าวได้กล่าวถึงอัลเลกรีในฐานะตัวแทนที่เป็นไปได้และล่าสุดลากาซตาเดโลสปอร์ตอ้างว่ากุนซือชาวอิตาลีมีผู้สนับสนุนคนสำคัญ สื่อดังกล่าวยืนยันว่าเฟอร์กูสันได้แนะนำให้สโมสรเลือกอดีตนายใหญ่ยูเวนตุสมากกว่าโทมัสทูเคิลกุนซือชาวอิตาลีกลายเป็นฟรีเอเย่นต์หลังถูกม้าลายไล่ออกเนื่องจากไปมีเรื่องกับคริสเตียโนจุนโตลีผู้อำนวยการสโมสรแม้ว่าเรื่องดังกล่าวจะเกิดขึ้นในขณะที่ยูเว่คว้าแชมป์โคปาอิตาเลียเมื่อเดือนพฤษภาคม แต่กาเซต้าก็แย้งว่าเป้าหมายที่แท้จริงของยูไนเต็ดคือซิโมเน่ อินซากีเทรนเนอร์อินเตอร์มิลานคนปัจจุบันนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อัลเลกรีได้รับการแนะนำให้คุมทีมในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเนื่องจากปาติส เอฟล่าเคยกล่าวว่ากุนซือชาวอิตาลีรายนี้มีพรสวรรค์ที่เหลือเชื่อมากกว่าเฟอร์กูสันซะอีก ตำนานอีกแล้วแข้งแมนยูหนุนรุดฟานนิสเตอรอยแทนเทนฮากบรรดานักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงออกอย่างชัดเจนว่าอยากให้รุดฟานนิสเตอรอยก้าวขึ้นมากุมบังเหียนทัพผีแดงหากเอริค เทนฮากผู้จัดการทีมโดนปลดออกจากตำแหน่งเทนฮากกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากหลังแมตช์ล่าสุดคุมแมนยูไนเต็ดแพ้ยับท็อตแนมฮอสเปอร์ 0-3 คาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้พวกเขาแพ้ในลีกไปแล้ว3เกมที่สำคัญ3แมตช์หลังสุดในทุกรายการก็สะกดคำว่าชนะไม่เป็น ปัจจุบันเรดเดวิลรั้งอันดับ 13 มีแค่ 7 คะแนนห่างจากโซนตกชั้นเพียง 4 แต้มเท่านั้น ส่งผลให้บรรดาสาวกเรดอาร์มี่จำนวนมาก เรียกร้องบอร์ดบริหารรีบจัดการเด้งเทนฮากออกไป ก่อนสถานการณ์ของทีมจะเลวร้ายยิ่งกว่านี้ ช่วงที่ผ่านมาสื่อหลายสำนักรายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าแมนยูล็อกเป้าซิโมเน่อินซากิกุนซือชาวอิตาเลียนของอินเตอร์มิลานเป็นเต็งหนึ่งที่จะเข้ามารับตำแหน่งนายใหญ่แห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหากปลดเทนฮากขณะที่แกเรธ เซาเกตก็ยังมีลุ้นเช่นกันอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าฟานิสตรอยกลายเป็นม้ามืดเมื่อมีรายงานว่าตำนานหัวหอกชาวดัตช์ซึ่งเป็นที่รักของแฟนบอลผีแดงได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากนักเตะให้ก้าวขึ้นมาเป็นนายใหญ่หากมีการสั่งเด้งกุนซือชาวดัตช์ออกจากตำแหน่งทางนี้นารุตซึ่งเข้ามารับงานเป็นผู้ช่วยโค้ชแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ผ่านการกุมบังเหียนกับ PSV ไฮโอเฟนมาแล้วและนำทีมคว้าแชมป์ดัชคัพในช่วงที่ทำงานให้กับทีม1ซีซั่นอาจได้รับการแต่งตั้งให้ทำหน้าที่กุนซือชั่วคราวหากทีมจำเป็นต้องอัปเปหิเทนฮากออกไป หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ